ครับสวัสดีเช้าเช้าครับสวัสดีวันหยุด เรามาเข้าสวนกันนะครับมาดูไม้ป่า นะไม้ป่าช่วง หน้าแล้งฤดูแล้งนะครับว่า ป่าของเราจะเป็นอย่างไร นะครับ แต่เข้ามาดูแล้วก็ สภาพอย่างที่เห็นนะครับเพราะว่า ต้นไม้ที่เราปลูกส่วนใหญ่ก็จะเป็น ไม้ป่า นะไม้ผลัดใบ นะครับก็จะมีอย่างเช่น ต้นนี้นะครับเป็นไม้ พยุงนะ ช่วงนี้เขาจะผลัดใบนะครับใบเขาก็จะร่วงลงมานะแต่บางต้นก็ เริ่มแตกยอดแล้วอย่างเช่นต้นนี้ผลัดใบไปด้วยแล้วก็มี ยอดอ่อนนะครับแตกออกมา แต่บางต้นนะก็จะ เหลือเฉพาะ กิ่งก้านนะใบร่วงหมดนะครับหลายๆต้น ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของเขานะครับต้นไม้พยุงหรือว่า ประดู่นะครับเขาจะร่วง เข้ามาก็แห้งแล้งนะครับ แต่อีกไม่นานนะฝนมาก็คาดว่าเขาคงจะต้อง แตกยอดอ่อนขึ้นมาใหม่ ช่วงนี้ก็ตามสภาพครับแห้งแล้ง ตอนนี้จะเป็นประดู่ครับเพิ่งจะเริ่มแตกยอดอ่อนขึ้นมานะครับ แต่ก็จะมีต้นไม้อีกนะ ชนิดหนึ่งนะครับที่เขาผลัดใบน้อยมากนะก็จะมี หลงเหลือให้เห็นความ เขียวของสวนบ้างนะครับก็คือเจ้าต้นยางนานะ ตัวนี้เขาผลัดใบเหมือนกันแต่ไม่หมดนะครับ สำหรับเจ้าพยุงต้นนี้ก็ได้ยอดใหม่ขึ้นมาเขาผลัดใบมาแล้วนะครับแล้วก็แตกยอดใหม่ขึ้นมา ต้นนี้จะเป็นไม้สักคิดว่าคงไม่รอดนะสภาพสวนของเราคงไม่เหมาะ นะโตมาแล้วก็ แห้งเหี่ยวนะครับ มีหลายๆต้นนะครับ ไม่ตายแต่ไม่ค่อยโตนะครับสำหรับไม้สัก จะพามาดูต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าคงจะ เกิดได้ดีกับสภาพสวนของเรา นะครับ เจ้าต้นนี้ก็คือจะเป็นไม้แดง นะ ตัวนี้เป็นไม้แดงที่เรา ปลูกน่าจะประมาณสักปีเศษๆนะ เพราะว่า ต้นเดิมที่เราปลูกจะเป็น ต้นยางนะ เพราะว่าแถวนี้เราจะปลูกเป็นยางนา แต่ว่าจุดตรงนี้ ได้ตายลงไป เราก็เลยเอา ไม้แดงมาปลูกนะ ก็น่าจะอยู่ประมาณสักความสูงก็ประมาณสักเมตรห้าสิบนะ ประมาณสองปีเอ้ยประมาณปีกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ ผลัดใบแล้วก็ แตก ยอดอ่อนขึ้นมานะครับ ต้นนี้ก็เป็นไม้สัก อ่ะก็ นะครับก็จะมีแตกยอดอ่อนขึ้นมานะต้นนี้ ส่วนต้นนี้จะเป็น ประดู่นะ ผลัดใบหมดนะครับรอแตกยอดอ่อน ตัวนี้ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบสี่เมตรนะครับ ส่วนต้นที่เห็นต้นนี้จะเป็น ต้นตะเคียน นะครับ ตะเคียนจริงๆแล้วเขาก็เหมาะอยู่ ใกล้บริเวณแหล่งน้ำนะครับแต่ว่า เราก็มาปลูกที่สวน นะก็ มีโตมั่ง ตายมั่งนะครับตายก็เยอะนะครับ แล้วจะพาไปดู ผักหวานป่านะเราปลูกเยอะเหมือนกันแต่ว่ารอดเพียงสองต้น นะ ส่วนผักหวานป่าเราจะปลูกบริเวณโคนต้นไม้แดง นะครับนี่คือ ต้นที่หนึ่ง นะครับ คือเขาโตช้ามากนะเพราะว่าโดยตามสภาพดินของเราก็ ไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้ถ้าเขาเกิดแล้วก็ทนนะครับ ต้นที่หนึ่งต้นที่สองปลูกก็ปลูก ที่รอดนะก็ อยู่ใกล้ๆกัน ต้นนี้จะเป็นต้นยางนานะครับที่ ล้มนะปีก่อนก็โดนไฟไหม้นะ แต่โชคดีหน่อยนะครับเขาก็ยัง แตกยอดขึ้นมาใหม่นะ ประมาณสัก สี่ห้ายอดเดี๋ยวต้นนี้เราจะเก็บไว้ นะคัด ว่า ยอดไหนสมบูรณ์เราถึงจะ เก็บไว้ตอนนี้ก็รอก่อนนะรอให้เขาโตก่อน ต้นนี้จะเป็นไม้ที่เกิดเอง นะครับต้นนี้ น่าจะเป็น ไอ้ลูกที่เขาปลิวมากับลมนะจะเป็นต้น เอ่อไม่แน่ใจว่าเขาเรียกจามจุรีสีทองหรือเปล่านะครับต้นนี้ ตัวนี้จะเป็นไม้สักและ ไม้เอ่อ น่าจะเป็นมะค่านะปลูกแทรกกันไว้สองต้น นี่ก็จะเป็นไม้แดงนะครับต้นนี้ สูงประมาณสักสี่ห้าเมตรได้นะครับ ครับสภาพสวนป่าเราก็จะประมาณนี้นะครับสวนป่าหน้าแล้งนะ เข้ามาก็ตามที่เห็นนะครับใบไม้ร่วงเกือบหมดนะ แต่ก็ ยังมีส่วนที่เป็น เป็นซุ้มนะให้เราได้ หลบแดดหลบร้อนนะครับซุ้มเสาวรสของเราในส่วนนี้ นะครับ ส่วนถัดไปด้านโน้นก็จะเป็น ปลูกเป็นไม้ผลนะมีมะม่วงมั่ง มีมะพร้าวนะ น้อยหน่าสับปะรด แล้วก็อินทผลัมนะครับจะอยู่ประมาณโซนนั้น ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ครับสำหรับสวนป่าหน้าแล้งของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ต้องขอบคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ